รู้สู้หนี้ถ้าคุณรู้ก็สู้ได้
งานเข้าแล้วเจ้านี่โทรมาเร็วๆเลยเอาไงดีเพื่อน
โอ้
เฮ้ย
ไม่ต้องไปสนใจ เฮ้ยไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอย่าไปกลัวดิไม่มีอะไรจะเสียหรอกอืม
ค้างจ่ายหนี้ no สน no care ไม่ได้เพราะจะเสียประวัติเครดิตขอกู้ใหม่ได้ยาก
อ๋อ
ถ้ามีประวัติค้างชำระหนี้เกิน เก้าสิบ วันก็เข้าข่ายเป็นหนี้เสียหากเจ้าหนี้ติดตามทวงถามแล้วยังนิ่งไม่จ่ายแถมตกลงกับเจ้าหนี้ไม่ได้ก็มีโอกาสถูกฟ้องร้องขึ้นศาลและถูกบังคับคดียึดอายัดทรัพย์สินและเงินเดือนได้ถ้าอยากขอสินเชื่อใหม่ก็ยากเพราะสถาบันการเงินสามารถตรวจสอบประวัติการชำระหนี้และสถานะบัญชีค้างชำระได้จากรายงานข้อมูลเครดิตหากเริ่มรู้ตัวว่าจ่ายไม่ไหวให้รีบติดต่อขอเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อหาทางออกและทำให้ได้ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันใหม่เพื่อให้สถานะบัญชีเป็นปกติเร็วที่สุด
ขอสักเดือนครับ
รักษาเครดิตปิดหนี้ให้ครบจ่ายจบให้ไว
รู้สู้นี่เราทำได้
รู้สู้หนี้ เราทำได้